สวัสดีค่ะเก็บเห็ดเถอะ
สวัสดีค่ะ คือสวัสดีค่ะ สวยแท้
เอาสวยเจ้ามือนี่มื้อนี้สวัสดีสวยมื้อ
เบิ้ง เก็บเห็ดอีกแล้วเด้อค่ะพี่กับน้อง
นี่สวัสดีสวยเนาะ
นี่เปิดกล้องกันมากกับพ่อโลด
เนาะโอ้ยอลังการให้
ไปรอเบิ้ง ติดตามเบิ้งเนาะว่าสิหมานบ่มื้อนี้เอา
เอา ไม่เป็นแนวนี้
ตัวอันนั้นกินมันข้างในเนาะ
โน
มันมีอันตัวกระรอกบ่ใหญ่เข้าไปกินมัน
ว่า เออเขาจะเอาอยู่บ่ฮะ
เอาโลดเบิ้งนุ่มนิ่มๆอยู่มันนุ่มๆอยู่
เอาบ่ มันได้อยู่แต่ว่า
เอาไปหมู่เจ้าเด้ จับมันเบิ่งแหน่เห็นว่านี่
โอ้ย
เนาะลำบากใจเนาะ
มันบากใจเนาะผุนบ่บ่ได้
บ้าบ่
บ่มันอยู่ลมโพดมัน
ถ้าปล่อยมากก็จะเอาเนาะ
เออ
เอาเอาเอาไม่ลม เพี้ยเอา โอ้ย บ่เอาดอก งามอยู่ มื้อนี้มากันกับพี่น้องสองคนก็สิเรียกเห็ดแหน่จักหน่อยเนาะพี่ยาเนาะ
อืม
ก็สิบ่เอาอันแบบตะพึดตะพือ
อันนี้สิเอาอยู่สิไปให้หมู่ตาก
เพิ่นสิตากอยู่บ่
ตากตากตากนั่งตากอยู่เอ้าต้นไม้ตัวนี้ไม่ยุ่งอย่างน้ำเฮา
แข็งอยู่เนาะ
อืมแข็งอยู่ได้อยู่ บางหันมันเป็นเห็ดเผิงขาว
ลกหลับเอาละบ่
เอาแล้ว
เป็นจั่งใด
ได้อยู่แข็งแข็ง
อือหือตาขามันก็สิโดนจอเนาะ
แต่ว่า เพราะว่ามันอันนั้นเดี๋ยวดิ
มันหนาว
มันหนาว
หนาวหนาวหนาว
สิเอาเธอออกให้เบิดเลยมื้อนี้บ่เฮาต้องเฮาต้องสิบ่ได้เอาขึ้นมาทิ่มอีกเนาะ
แม่น
นี่ซุมนี่เอาทิ่มหมดเลย
เฮ็ดนานี่มันสีวายแล้วเนาะมันก็สิประมาณนี้โอ้ยพี่ยาบ่ต้องตัดถึงขนาดนั้นดอก
โน มันต้องเอาออกเพราะเฮาต้องเอาขึ้นมาทิ่มอีกเด้
เขาก็ต้องมาอยู่แล้วหรือเปล่า
บ่ อาจสิมา
เบิ่ง เบิ่งต้อมแปด ลายคักพะนะพี่น้อง ว่ามันดอกไม้เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ นะ ลายงาม หลายหลายเก็บเลยเด้อ ดอกใหญ่คักเนาะ
เนาะ พ่อแม่พี่น้องมันตัวนี้
เป็นตาเฒ่าวะ
ป๊าดขวัญ
ปาดขาคุณ
พ่อแม่พี่น้องมันเลยนะนี่
ไง
เนาะ
มันสิเป็นโรคหน่อยอะ
อ้ายขายังงามๆอยู่
เนาะ
ให้ยายไปเก็บท้องแปดวังหันนี่เด้อ
เอาขั้นได้เก็บแล้วบ่
บ่วังพุ่นวังทุงสูงพุ่น วังพุ่นวังพุ่น
ได้ได้ มาพร้อมกันเด้ ก็ไปนี่ก็สิไป
แข็งแข็ง
ห่อปอเปียะเด้ผัดปอเปียะไว้
แข็งแข็ง
นี่ละสิผัดมื้ออื่น
เอาบักสวยเลยเนาะมันเอาบักตัดดีๆสวยๆเลย
แม่น สวยๆเลย
นี่ นี่ นี่
งามๆเลยจ้ะ
สวย
เบิ่งพี่น้อง ปะโถ โอ้ยเบิ่ง เขาไม่เป็นเชือกเบิ่ง เป็นตาได้ปะ มันบ่เป็นตาได้ก็บ่เอาเด้อ เพิ่นสิตากอยู่บ่พี่ยา
ตากไอ้นกมันตากอยู่
ต้องเอาเฮียนเพิ่งออกให้เพิ่นบ่
บ่
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นบ่
ให้มันนั่งเพียดของนางอีกแล้วเนาะ
โอเค
เอา
หางตัดไปเท่าไรหาง
เอา
โอ้ยสิบ่ได้แต่ดอกซะบ่
เอา
เออได้
ได้แล้ว
ก็คือรุ่นเดียวกันละมั้งหมู่กันเนาะ
แม่น
รุ่นเดียวกันดอกคือกันอีกต่างหาก
เอา
โอ้ย
คือเป็นฝูงแท้เอา
โอ้ย
เอา อีกแค่ให้เนาะเป็นเสียเป็น
จบ
ทันไส้น้อยไปอยู่บ่
ไปเมิด
อี งามแท้
งามเนาะ
อืม แต่ว่ามันสิได้บ่นี่ล่ะ
เฮ็ดเพิ่งบักเฮ็ดเพิ่งบักเกาลัดบ่โอ้ย
โอ้ยดอก
ได้แต่ดอก
หน้าตาดีซื่อๆ
เออไม่ได้ ป๊าดเห็ดอีหยังมันดอกใหญ่แห้งแท้
จำเลยบ่
ตะมุเนี่ยขาบางไง
โอ้เขียงปัง
แข็งปังเลยว่ะ
อืม โอ้เขียงปังเลย
ผัดขิงเนาะ
โอ้ โอ้ อืม มา
งามค่ะ
กัน
ตะมุละเนาะ ทั้งนี้
ตะมุเลยตะนี่ แม่นบ่แม่นตะมุบ่
แม่น
ได้อยู่เนาะ
อืม
โอเคแล้วเนาะ
อืม อ่ะ
เอา
เป็นตาได้ปะ
ได้แล้วเนาะปุ่น
โอ้ใหญ่ขาใหญ่คักเนาะ
อัน แต่ว่าสิพาเบิ่งดูว่ามัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มันมีอีหยังบ่ทางในโอ้บ่มีดอกเนาะ
โอ้บ่มีแป้นมานี่ เออโอเคโอเค พอละอืม
เนาะ สวย
ดอกใหญ่เนาะอยู่นี่เนาะ
เออที่นี่ดอกไง สวยอยู่เด้อเฟิร์มเด้อ นั่น บ่มีหยังเลยเนาะ
อืม
อืม
โอเค กสิท่าให้เบิ่งซื้อได้อพี่น้องแต่กสิบ่เอานางดอก
โอ้ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่อยู่ เบิ่งดูพี่น้อง ว่ามันสร้างดอกใหญ่อยู่บาทพอนะ ป๊าดเอาบ่ได้ดอก
ใหญ่คักเนาะ
ดอก ดอกใหญ่ โอ้ยอย่างงามเลย ไม่เพื่อนบ่
บ่รู้ พ่อบ่ได้หามา
ขาเป็นตาตัดหวานเนาะหวานเนาะเป็นตาหวานเนาะ
โอ้ตากยางหอมเลยเด้นี่
โอ้สิบ่ได้ตากอีกบ่พี่ยะ
บ่บ่ได้เอาเคียงมา
เครื่องมันอยู่ไส
เคียงอยู่เฮียน
เจ้าเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
เฮ็ด
เป็นตาได้บ่
ได้
โอ้แม่ง
โอ้เนาะ
เน่าบ่ บ่ล่ะ
บ่รู้ต้องเบิ่งนางก่อน
โอ้ยบ่ได้อยู่ ได้ได้
ได้อยู่บ่นั่น
อ่ะฮอดนั่นแหละ
เออดอกนี้ได้อยู่แข็งแข็ง
มันดอกหน่อยเนาะ
อืม อืม
โอ้ย
แข็งแข็ง
เปิ้นออกหลายโพด
เออมันเซิน
เบิ่งดู เอาได้บ่ แข็งบ่ โอ้ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่อู้
โอ้ขาก็สวย
ขาก็สวย อืมเนาะ
โอเค
ได้อยู่
อืมได้อยู่ พี่เดมาตรง งามๆเลยจ้ะนี่ ปั๊บ แต่มีอยู่ เอากล่องก็ได้
แข็งแข็ง เอา เอาเออได้อยู่
ดอกใหญ่ๆอวบๆเลย ดอกมันอวบเนาะดอกมันแข็งเนาะ
คนก็ไม่เห็นแล้วหมด
เด้อ ลองหลกมันขึ้นมาเบิ่งเด้อแน่นบ่
เนี่ย
บ่ได้หรอหนักแฮงอัน มันแน่นแฮงว่ะ ปาดคือเป็นตะขาใหญ่คักแท้ โอ้ยพี่ยาเจ้าเฮ็ดจั่งใดมัน เอาตะขามันซะไปพี่ยาคันเจ้าสิเอาเนาะ
เบิ่งมันก้อนสำรวจมันก้อน ปาดมันก็ใหญ่เกินถึงดอกนี่แม่ อย่าบ่เน่าน้ำเนาะ
แม่น กรอบๆเลยบ่ขามัน
พุ่นน่ะ กรอบๆเลยพุ่น ดีดี เดี๋ยวมาหัวมันกัน ปาดตากสิบ่ได้กระปุกหนึ่งพุ่นบ่
โอ้ย เอาอยู่บ่
แต่เพิ่มเบิ่งกันคันเธอบ่มีหนอนก็สิเอา
เอาตะขามันซะ
บ่หัวมันก็ได้แต่ว่าก็สิตัดออกเบิดนี่
ที่เดี๋ยวมันตรง
อืม
แข็งมั้ย
แข็ง อืม
เอาช่วยมาตรงนั้นได้
ถ้าพอเปรี้ยวตรงที่ดีเนาะ
พ่ออยู่
เอ้าเมื่อมันจะหนาวเนาะ มันก็เลยจับหยังบ่ถือมันหนาวโพด เอา
เอา
ก็ลมปองจัง
ก็สิได้แต่ดอกมันน้องเพีย
บ่ล่ะ ได้เบิดนั่นล่ะมันสิเอา
อืมเอาแต่ดอกมันน่ะคิดว่า <laughs> เออไปนั่นเอาไว้มันแล้วบ่ได้ซ้ำ ดึงมาตรงดอกใหญ่ๆนั่น
ใหญ่ๆแห้งๆอืม
แม่
อืมโอ้
ขา โอ้ขา
อืม
เบ้ยขา กรอบๆอยู่เนาะ
เออยังยังดีดีอยู่เลย อืม เอา
แล้วตัดออกหลายเป็นนั่นโว้ย
ก็ลงก็เป็นแนวนั้นเออได้อยู่ ภาพนี้ได้อยู่
โอเค โอ้ยเนาะ
อืม เขาไม่เห็นเนาะ
แต่มันใส่ยังหน่อยๆอ่อนๆอยู่ด้วยล่ะไว้ละอ่อนอยู่ด้วยล่ะ เดี๋ยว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 
ป๊า ดดอกนี่เมีย
ได้โจมคืนเอา โอ้ยเปียเดี๋ยวเดี๋ยวอวยอวยขาข้างนึงหน้าเบิ้งดูล่ะ โอ้ยโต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 
มาเพิ่มยับมาพี่ยับมาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองอวยอวยจับขึ้นด้วยเพิ่งปาด ปาดเอาปาดเบิ้งดูมันสิได้บ่ โอ้ย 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 ว่าเป็นตาได้บ่
แจ็คบลูโอ
โอ้
ยเสียดายจังเลย
้ย มันอยู่ใต้หญ้าข้างเนาะ
เออมันอยู่ใต้หญ้าโพด นี่มันบ่มัน
มันใส่สิได้ตาดอกมันน่ะ
มันบ่ถึกแดด
โอ้ ยเสียดายดอกเป็นไง
มันบ่ถึกแดด
เดี๋ยวเล่เนาะ ดอกนี้สีได้อยู่เป็นตาสีได้อยู่
โอ้ย
เนี่ย เอาพี่ยาม เจ้าสิงัดออกปานนั่นบ่
เอาเนาะมันอยู่ใต้ขอนเนาะ
ป๊าดตรงนี้เป็นเห็ดงักเด่น เนาะ
อืม
ออกแล้วเป็นลักษณะเก่า
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
มันแน่นมา
เอาพี่น้องเฮานี่ก่อน
โอ
ไป้
ย โอ้ย อันนี้อาจจะได้อยู่
บ่แน่อาจสิได้อยู่เพราะอันนี้มันมันเสียมันเสียน้ำ
เออเออแล้วโอเคหรอพี่ยะ
เนาะ เออได้อยู่ได้อยู่
เออสำนักละ
ได้ ได้อยู่อู้เสียดายเนาะ
โอ้ยเสียดาย
ไป
ไป ได้ปะ
ได้ ได้อยู่ เอาเอา
จะได้แต่ดอกมันล่ะโอ้เห็ดเนาะ
เอา เออได้อยู่ เบิ่งมาห้างเผิงมันก็น่า
ขาวขาวอยู่ ได้ปะขาวอยู่ได้หรอ
อ่ะได้
ได้เย็นปะ
เออโอเคเนาะ
โอ้งามๆเลยเนาะ
งามอยู่ อืม เราเห็ดซะเกิดดอกน้อยยังมีเสย
เป็นไงดอกนี่ขา
ได้ได้คือกัน
ขาแน่นเนาะ
งามแน่น
โอเค สิได้ปะ
ได้แข็งแข็ง แต่ว่ามือนี่หนาวเหลือเกิน
หนาวเนาะ
อืม
เฮ็ดเพิ่งเกิดจนว่าหนาว
อืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่ยะ
มือวันที่ สี่
วันนี้วันที่สี่ วันนี้เก็บวันที่สี่แต่ว่าคลิปสิลงวันที่ห้าได้ค่ะ
นี่มันที่ อู้สวย คุณน่ะ
คลิปสิลงมื้ออื่นเช้าวันที่ห้า
ป้าสวยจังวะ
แต่มือเก็บน่ะคือวันที่สี่ ที่สี่สิบเอ็ด
เอา
สองสอง
เอาเอา
ได้ปะ
ได้ โอ้หนาว
โอ้ยหมื่น
มันบ่มือหรอกมันเย็นมือ มือน่ะมันเย็น ดอกนี้
ดอกแนวงามเลยนะ
งามอยู่แต่ว่าขาบ่ค่อยใหญ่ปานใด
ขาหน่อยวะ
เอออือขอตัดจังซี่ได้ได้พี่น้องเพราะหยังเพราะเย็นมือแห้ง
โอเค
ดอกอีฟิมิกัน
เจ้าน่ะต้นหนาว โอ้ยงามๆนะ
งามเจียงเจียง
น้อยๆ
เอา
โอ้ย
อืมได้อยู่เราก็มาเก็บตอนนี้บ้าง
บ่รู้ว่าบ่รู้ว่าสิได้บ่เด้อ ได้ปะ
ได้ แต่ว่าต้อง
ถอนมันขึ้นมานะโอ้ยเบิ่งเบิ่งเอาแตาดอกมัน
โอ้โน
ดอกมันได้ปะ
อืม
บ่ได้ ได้เต็มตาคือเก่าละว่าเห็ดสิเซาเกิดก็ได้
ได้อยู่
ได้ปะ
ได้
โอ้
เอ้า
โกนแล้วโกนอีกแล้วโอ้ย
เอ้า เอ้า
โอ้ย
สวัสดีค่ะมื้อนี้แห้งบ่สวยคักมื้อนี้
อ่ะ ขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็ว่ามันสิเซาออกแล้วมันก็ยังมีได้เก็บอยู่เนาะเพลียเนาะ
เออได้เจ็บอยู่แต่ว่าหนาวเหลือเกิน
แต่มันหนาวหนาวเด้พี่น้องแต่เห็ดก็สิดอกบ่งามแล้วแหละเนาะ
หนาวเหลือเกินไป
ไป
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
เมืองเปียกมอดยอด